เฉยๆเรานอนไปนอนเฉย
เวลาเล่นสองอันเลยเหรอ
ตัวโกง
ๆเดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันก็กิ้งมาเองแหละ เห็นไหม
เรานี่มันนางร้ายจริงเลยดูดู
อืม นั่นดูทีวีดูทีวี
ก็จะดู ทีวีก็จะดูดู
ดูดูดู
ของก็จะเล่น
เออไม่รู้อะไร
เราไม่ได้เปิดแสง
ต้องไปข้างโล
ไปเอามาสิท็อปไปเอามา
ไม่ได้เปิด ซอเป็นไง ฮะเป็นไง เดินเข้าไปดิ เดินเข้าไปดิ เดินเข้าไปก็เดินเข้าไป เข้าไป
ไปไป
หนาใกล้กล้องดิ
โน่นต้องไปไปล่าง
เดี๋ยวค่อยไปตัดต่อเอา
ทำอะไรของท่านมานี่ มเหสีเป็นอะไรไปอ่ะ อยู่ๆก็ปวดท้องรุนแรง เกล้ากระหม่อมก็ถวายพระโอสถไปหลายขนานแล้ว ไม่ทุเลา
เวลาเอาสองอันเลยเหรอ เอาได้ปะ ได้ปะ เอาได้ปะ
โอ้ท่านค่ะ อย่าเป็นอะไรนะ ท่านอมาตย์ท่านอมาตย์ คนไปป่าวประกาศหายาดีมารักษาพระมเหสีเถอะ
มาแล้ว
ไอ้ซอกเอาไปแล้วซอกเย่ไปแล้ว